มาถึงแล้วเนาะ สวนดอกไม้ มาด้านหลัง โอ้ทำงานหนักมาก หญิงมืดหญิงนุ สวัสดีครับ ป้าเห็นเตอนึกว่าลุง หลง ชมพูชมพูแจกคนละชมพู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามี ส่งได้เลย
ประมาณวันศุกร์
ใช่ประมาณวันศุกร์
สวัสดีป้าสาและทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้คือเปิดไฟมาพร้อมสว่างนี้ก็ได้
อ้าวบ่ โอ้ยันเขา
เจ้าบ่เห็นหุงตี
อันตื่นยันเขาบ่ว่าตื่น
แดดแจ้งจางปางเจ้าก็เปิดไฟบ่
มาจองลูกแก้ว
อ๋อ
อันป้าคำใสบอกแล้วใช่ไหมหรือยังไง แอด ป้าคำใสได้บอกยังบอก
ยังค่ะ
ไม่บอกก็จองเลย
เปรี้ยว แก้วก็ทำใส่
เมื่อวานนี้โทรมาหาป้าคำใสให้เพื่อนบอกแอดมินคนใดก็ได้ไม่มีเพื่อนยังไม่บอกว่า
อ๋อ
อัน
บอกของแม่เพียร
แม่เพียรของแม่เพียรนะ
บอกอยู่ค่ะแต่หนูบอกให้แม่เพียรมาบอกหนูเพราะว่าหนูสิลืม
เออมานี่แหละมาบอก
ไม่รับตอนกลางคืนเพราะมันกลายเป็นทางงาน
เออมาบอกตัวเป็นๆนี่แหละนี่
มันจำความจำ ความจำหนูมันสั้น
เออแอดเปียวความจันหนูมันสั้นคุณ
มันต้องได้โจทย์แต่หนูไม่มี
อ้าวคุณป้าก็จะลืมเหมือนกันนั่นแหละ ขออนุญาตถ่ายนะนี่
เอาลูกใหญ่หรือลูกเล็กคะ
ลูกใหญ่หนึ่ง
ลูกใหญ่
หนึ่ง
แม่เพียร สีอะไรคะ
วานอนชาแนล ลูกใหญ่หนึ่งลูกเล็กสองสีน้ำเงินทั้งหมด
เดี๋ยวนะคะลูกใหญ่สีน้ำเงิน
หนึ่ง
เออ
ภาษาเอาอันนี้แปะลงไปหน้าซองหน่อยก็ได้ค่ะ
จ่ายเงินสดหรือเงินโอนคะ
เงินโอน
อาจจะแปะสติ๊กเกอร์อะไรได้ไม่ต้องเขียนใหม่
ค่ะ ลูกเล็ก
เบอร์โทรด้วย
โอ้คนละบรรทัดบ่คนละหน้าบ่ลูกเล็กกับลูกใหญ่นี่
ไม่เขาจะพิมพ์เอา
ค่ะ
อ๋อเขาจะพิมพ์เอา
ด่วนใช่เขาจะเข้าซองเลย
อ๋ออ๋อ
ลูกเล็กสอง
เบอร์โทรอะสำคัญนะส่งบอก
ค่ะ
สีน้ำเงินเหมือนกัน
ด่วน
น้ำเงิน
ลูกเล็กนี่599 เนาะ
สอง ค่ะ
ลูกใหญ่นี่999
ใช่ค่ะ
โอเคถูกต้องรวมซิเป็นเงินเท่าไหร่ จะได้โอนเงินให้เลย จับจองมองหาที่นั่ง เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
2,197ค่ะ
ฮะ
2,197
อันนี้บอก
เออไม่ใช่ค่ะ ต้องโอนเข้าบัญชีตัวนี้
จะได้ภาษาไปเฝ้าปู่เนาะ
อ๋อ
จ้า
เจ้าเบิ่งภาษาจะได้ไปเฝ้าปู่นะ
เจ้าคือบ่ไปหาข่อยเจ้าอยู่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้ยังคอยอยู่ที่บ้านม่วงมีคอยบ่ได้อยู่ในบ้านนอน
แม่นบอก มี100อ้าวภาษา
มีแต่จอบเบิ่งในช่องกันแหล้ว
ซื้อหน่อไม้แล้วก็ค่าส่ง100ใช่ไหมคะ
อันพิมพ์ออเดอร์ค่ะ
ค่ะเอาสี่ขวดนะคะ
ค่ะ จะเกินเอ้ยถ้ามันจะเกินทำไงดีเกิน100 บอกหรือไม่น่าจะเกินเนาะ
สมพรหละโพ
ไม่น่าจะไม่เกินค่ะ
เพราะว่า
ประมาณนี้
แล้วธนาคารใดก็ได้บ่นะ
สมุทรปราการ
เพราะว่ามันไม่หลายขวด
ค่ะธนาคารไหนก็ได้
จ้ะ
เรากสิกรไทย
ก็อยู่มันอยู่กันไม่เยอะ
ค่ะ
ทีนี้แต่เห็นภาษาทำน่ากินมาก
เดี๋ยวค่อยสั่งเรื่อย
น่ากินมากเลยอะ
นะเขียนใส่อันปี้น้อยให้แน่ก็ได้หรือจังใด
ส่งไลน์มาก็ไม่ยอมอ่าน
เวลาแกงไม่ต้องไปต้มนะคะล้างน้ำธรรมดาแล้วก็แกง
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษเศษ
ได้เลย ค่ะเพราะ
อ๋อ
ให้แน่
ว่าของเราไม่ได้มีอะไรมีแต่เกลือ
เขียนยังคะ
เขียนรายการอันนี้
อย่างเดียว
ค่ะ
ล่ะ
มัน
อ๋อไม่ต้องต้ม
จะเปรี้ยวพอดีค่ะ
เขียนอันรายการอันที่ว่าจองอันนี้นะ
อ๋อค่ะค่ะเออดีนะภาษาบอกไว้ปกติ ซื้อที่อื่นมาน่ะจะต้มน้ำทิ้งเพราะว่า
ไว้แน่
ไม่
เขา
เขียนให้
ต้ม
ใส่ยากลัว
ใครคะ
ใช่
เขียนให้เฮานี่แหละ
ก็เลยของภาษานี่สะอาดอยู่แล้วเห็นอยู่ว่าภาษาทำเอง
ใช่ค่ะ
ส่งไลน์มาเอ๊ะภาษายังไม่อ่านหรือว่า
เป็นลายมือแอดเปรี้ยว
จะไม่อ่านสมุดปราการหรือเปล่าวะเนี่ยนึกในใจ
แล้วก็เขียนว่าโอนเงินแล
อ่านแต่ภา
อ่านหมด
้ว
ษาไม่ยอมอ่าน
อ่านหมด แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดหลายเดือนเลยค่ะไม่ได้ไลฟ์สดเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
253
เดี๋ยวภาษาไปตรงโน้นเลยนะคะเพราะว่าไอ้ให้
ค่ะ
บัญชี
แอนเขาเลี้ยงไอ้นั่น
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้ำแข็งใส อ่า
กสิกรไทย
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
074
ร้อน
อะไร ร้อนเนาะ
มื้อนี้แดดคักอะลิ
38
โอ้ยบักอันนั้นมันหมวกมันติดไปน้ำรถเนาะ
22
แม่งเฮ็ดเวียกหนักหม่วงก็บ่ใส่
838ยอดเงินเท่าไหร่ก่อนนะ
พี่นาทีแล้วคือนั่งแบบนั่งไกลว่ะ
2,197 ค่ะ
เราบ่พาท้อง
219 7 แสดงว่าเรากับตัวซีโซ่ท่อกันนั่นละ
ถ้าถ้าบ่มีท้องเรานั่งก็ยังหายใจบ่ออกอึดอัด
ชาลูกแก้ว บูชาลูกแก้ว3ดวง
ขออนุญาตถ่ายสลิปเลยนะคะสมพรบาทโพ
เตรียมตัว ถัดไป
บ่ทันได้รับบ่เพิ่นน่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แอดเจียวเขียนรับแล้วโอนเงินให้หน่อย <laughs> ใส่ในนี้ หรือว่ายังไงโอนเงินแล้วเขียนว่าโอนเงินแล้วก็ได้ นั่งก็เขียนว่าโอนเงินแล้วเลย <laughs> แค่นี้แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวสิอันถ่ายอันสลิปนี่ พอดีมันจะมีเพื่อนอยู่เยอรมันเขาจะเอาด้วยนะอยู่ในนี้นะ
อ่า
เขาจะได้รู้ว่าเราเอามาเอาแล้ว <laughs> เขากระถ่ายนี่ก็ส่งไลน์ไปให้เขาเลย จักเขาเจ้าสิมายามใดเขามาพุ่นเลยเขาจังสิแทนทุนเฮอ
อยู่ประเทศนอกแล้วบ่
ของแอดแมมนี่แหละอันนี้เจ้าของรถบัสเพิ่นฝากให้ทำบุญนำ500เป็นเงินสด
ทำบุญยังคะ
ทำบุญนั่นอันปู่ประจำวันเสาร์
บวงสรวงบ่ โอ้
บายสีนะคะ
เออ
ได้ค่ะชื่ออย่างคะ
อัน ที่ เดี๋ยวเบิ่งซื้อแล้วก่อน แหม่มสุทธิดาเบิ่งในไลน์ก่อน ยันบอกซื้อเล่นนะ
อืม
ทำบุญนี่มันต้องซื้อจริงเด้
อืม
จังได้บุญครับ สุภาพเริ่มขึ้นซื้อออกได้แล้ว <laughs> ซื้อสุภาพ นี่ค่ะ มาเบิ่งในนี่ก่อน
โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะขับรถไปมาไปมาผู้เดียว
โอ้ยค่อยไปกันเลยอยากเป็นวินอยู่ได้ภาษาเอ้ย
น่ะเจ้าอย่าเผลอเด้อเป็นวินนะ
อันอาการเป็นวินนี่บ่ได้อยากไปทางใดไกลกวงเด้อ
อืม สำคัญนะเด้อ
นี่ลูกนี่ นางสุภาพจันแก้ว ไปทำบุญ อันนี้ล่ะอันเห็ด นาคบริวารวันเสาร์
นางสุภาพนะคะ
จันแก้วนี่ดิซื้อเพิ่น สุภาพจันแก้ว เขาเอิ้นเห็ดหยังเห็ด สร้างนะเนาะสร้างนาคบริวารวันเสาร์
เขาแล้วละค่ะมันเหลือแค่ใบสีค่ะ
เอาแล้วแล้ว มีแต่
ใบสิเอา
รวมใบสีกับของไหว้ของวันเสาร์
เขาสิบวงสรวง
ของวันเสาร์เอาแล้วแต่
บ่แม่นบวงสรวงบอกหลายรอบแล้วแม่นบ่ อันใด
บ่อันที่งานเพิ่นแหม
พญานาคอะ พญานาคองค์น้อยก็มีอันบวงสรวงบ่
งานบ่งานที่เพิ่นสิจัดนี่ว่างานบวงสรวงบ่เขาเอิ้นงานหยัง
งานฉลอง
งานฉลอง
ฉลอง บวงสรวงปีแรกเนาะ ปีนี้ฉลองฉลองครบรอบ1
ฉลอง
ปี
บัดนี้ต่อไปป้าแล้วสิพาฉลองแต่วันที่10ตลอดบัดนี้ อันสิบ่มี9 มกรานะ
อืม เปลี่ยนใหม่
เอาเปลี่ยนมาเป็นนี่เป็นปลายปี
นี่ไม่ได้เงินทอนซ้ำกัน เออได้เงินบ่ได้เงินอยู่บ่
จีกจีกจีกปันกัน
คนละครึ่ง
กดมาแต่ ATM ก็มีแต่แบบนี้แหละคุณ
แม่นอยู่
มีแต่ใบจังซี่แหละ บัดนี้ลูกหลานอยากเอาไปโรงเรียนก็ยากแท้เงินน้อยก็บ่ฮอดนี่มี200
เด็กน้อยต้องใบซาวแจกไว้ ว่าแต่เด็กน้อยยังของเขาใหญ่แล้วก็ยัง เทื่อละ40เทื่อละ50นั่นเลย โอ้ยโดด
นั่งเขียนอันนี้ใส่นั่นใน500 บาท ใส่เขียนใส่ในนี้เด้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไปทาน
อัน
ค่ะจ้า
น้ำแข็งใส
ผ่านใบสีผ่านใบสี
แอดมินเปรี้ยวค่ะ
เพิ่นมาแต่ทางใด FC
มาแต่กรุงเทพ
เพิ่นไปถ่ายทางเพิ่น
ใช่ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ อ๋อ แกหนูให้แกเช็คค่ะแต่ว่าตอนนี้แกไปน่าไปตัดไม้หรือเปล่ามันบอก อะไรอ๋อไปเถอะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
เขียน
อ๋อ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะพอดีพี่อ้อเพื่อนน่าจะจัดสวนอยู่ค่ะจัดตรงที่สวนอยู่ อืมไม่ผิดหรอกค่ะ <laughs> เพราะ น่าจะผิดพลาดนิดนึง เดี๋ยวแจ้งพี่อ้อให้นะคะ ทางเราเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นที่ระบบเวลาแบบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาให้กดที่คอมว่าเก็บเงินหรือไม่เก็บเงิน มันก็หลายรอบ อืม
โอเคบ๊ายบายแอดเปรี้ยวสวัสดีจ้า